มาเล่นเกมหมูกันนะครับ ดูนะ
ตอนนี้นะครับ เราอู้เตะออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกมหมูสปินผมสุ่มหมดหรือยังก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหลือสปินอยู่นะครับ เพราะว่าผมสุ่มไปแล้วครับ
อืม
มีคน
ขึ้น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 
อันนี้ไม่ใช่รหัสผม
อืม ขาอุ้ยอุ้ย
นะครับ ขอทุบบ้านคุณก่อนนะครับ
ตุประตูอืม ไปส่ง
ทุบแล้วครับ
ส่ง ส่ง
ผม
ส่งโอ้โหไปเตะออกเอาไหมครับเนี่ย
สุ่มก่อน อยากได้ปล้นจังเลยครับ
อุ๊ย
ผมขอปล้นได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สปินผมหมดแล้วครับ เดี๋ยวดูร้านค้าบ้าน
อุ๊ย
ร้านหมู่บ้านก่อนนะครับ
ยิงประตู อุ้ย
อัปเกรดหมูไปเลยก็เลยกัน
ส่งมัน
เสร็จแล้วครับ ผมก็ต้องหมดแล้วอ่ะ จะเล่นเกมอะไรดีนะผมขอจบแค่นี้
โอ้ย